โอเคครับ วันนี้ผมก็มาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า The Spirit นะ หรือว่าน้องลินนะครับ perk ที่ใช้ก็จะเป็นตีของตกกับหัวหมูนะ ผมว่ามันดีนะมันดีมากเลยอะเพราะว่า ถ้าเซอร์เอากระเป๋ายามา หรือว่าเอาอะไรมานะครับ เราตีเข้าไปอะเขาจะ heal ตัวเองไม่ได้ ซึ่งบังคับให้เขาไป heal กับเพื่อนนะครับ บังคับ regroup นั่นแหละ ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ คนเล่นเจอน้องลินเจ็บตลอดเวลามันไม่ค่อยดีนะครับ น้องมันตามง่ายนะ แล้วตรงนี้มีคน เยอะด้วยนะ ไม่ถึง มีคนยืนเนียนนะ ขอเจ๊กสักแผลหนึ่งก่อน โอเค ไปไหนละคนเนียน เฮ้ยสนนะ มานั่งแคะโทเทมฉัน ไอ้เจ๊กวิ่งกลับมาเก็บกระเป๋านะ กระเป๋ายานะครับ โยกหน้า ตายยากเลย ก็เห็นนายมองเรา เราก็โยกหน้าทักทายแบบเด็กอเมริกาอะไรเงี้ย รูนแตกแล้วนะครับ ไปไหนแล้วเอ่ย ขอตีมือหน่อยสิ โซนแกะรูนเหรอ มือข้างไหน มือข้างไหนโซนฮะ ว้าจุกเด็ก เรามาตายยากจังหวะนี้ จังหวะเข้าไม้แล้วไปพับนะ คือถ้าระยะห่างเรา ห่างไม่มากพอทำแบบนี้ไม่ work นะครับ เพราะว่าจะโดนตีทะลุไม้นะ เสียไม้ด้วยนะ เครื่องนี้มีคน อย่างนี้เจ๊กอีกแล้ว กระเป๋าร่วงอีกแล้ว รักกระเป๋ายามาก โอเค อาดัมวิ่งไปช่วยนะครับ ไกลๆ ไล่อาดัมนะครับ น่าจะมาเอาหลุดฮุกเอง ขึ้นมา แล้วผมหลง ผมคิดว่าเขาขึ้นไปแล้วจะโดดออกทางนี้นะ เฟดไปครับ น้องลินมันเก่งตรงพลังนะครับถ้าไปเดินไล่เฉยๆเนี่ย ยากนะ แนะนำให้ ฝึก เฟดบ่อยๆนะครับใช้ให้คล่อง ถ้าไม่มีพลังมาเดินช้า มาเดินแค่ 4.4 เองนะ มันไปเก็บกระเป๋ายามาอีกแล้วไอ้เจ๊ก ไอ้นี่นี่ หลอก ยืนรอนะ โอเค วิธีหลอกไฟนะครับเวลาอยู่ในกำแพงอะไรแบบเนี้ย ให้ยืนรอจังหวะหนึ่งนะ หลอกไฟจะได้ผลมากๆตรงนี้คนจุ่มอีกคนไปไหนละ ตอนเอามาแขวนยังได้ยินอยู่เลย เนียน เป็นเนียนะครับ กระเป๋ายาร่วงไปละ โอ้เสียงเท้าเยอะมาก ฟาด คนนี้มันเด็กดื้อนี่ว่ะ ที่มาแคะลูนฉัน อุ้ย เอาอีกแล้วนะ แล้วมาล้มแบบนี้ ผมโซนไอเจ๊กตายเลยนะแบบนี้ มาล้มใกล้เสานะครับ คนที่เหลือก็เจ็บช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าเข้ามาในระยะผมตีทีเดียวก็ล้มแล้วอะ ช่วยลำบากมาก ผมเอาไอ้เจ๊กตายเลย อุ้ย แล้วเนี่ยเขาอะไรอ่ะ เขาก็กดขวดเหรอ เนี่ยน่าจะไปเก็บกระเป๋าตรง ข้างรถมากดขวดนะครับเพื่อที่จะช่วยเจ๊กนะแต่ไม่ทันละ ไล่เขาไปก่อนนะ บ้านจุกเด็ก มีคนนั่งฮิวอยู่ระเบียงหลังบ้านด้วยนะครับ นึกว่าเขาจะฉีก นี่ ฮิวเสร็จก็โดนฟาดใหม่นะ อดัมอยู่เครื่องไกลนะครับ ไล่คนนี้ก่อน อุ้ย แล้วสวน ชอบสวนเหรอคนนี้ ทันหรือเปล่าเนี่ย เดินค่อนข้างช้านะครับถ้าเดินไล่ อุ้ยไม่ทะลุด้วย โอเค จะสวนอย่างเดียวเลย ไม่หลงแล้ว เครื่องบาลอรี่ก็เสร็จแล้ว ก้มเก็บอะไรเอ่ย อดัม น่าจะเก็บกระเป๋ายาของเฟิงหมินนะครับ แต่ว่าไม่ทันละ มาถึงก่อนนะ เพราะว่าเราแว้นมาก ก็เอาอดัมลง basement เลยนะ แบบนี้ มาล้มใกล้ basement ด้วย มีเสียงคนเดินนะ โดนนะ มุมนี้ตอนผมเล่นเซอร์ผมใช้บ่อยเหมือนกันนะ มุมนี้ จะใช้ได้กับฆาตกรที่ไม่ฟังเสียงนะครับ ถ้าเจอฆาตกรฟังเสียงแค่ย่องๆก็ได้ยินแล้วนะ เฮ้ย แล้วเสียงหลง เห็นเฟิงหมินแล้วนะ แต่ว่าอีกาบินนะครับ กลับเลย ต้องรีบกลับ ดึงหลังมาเลย เล่นฆาตกรก็พยายามมองไกลๆไว้นะครับ จะได้เห็นอีกาบินนะ ถ้าอีกาเพิ่งบินแสดงว่า คนเพิ่งวิ่งผ่านนะครับ แต่ถ้าอีกาบินกลับมาแล้วก็คือผ่านไปแล้วสักระยะหนึ่งนะ เอาไว้เดาทางนะครับ เจอเฟิงหมินแล้วนะครับ คนสุดท้าย ไม่รู้ว่าเนียมีลุกเองหรือเปล่า หลอก โห แล้วไม่ทันนั่นเนี่ย ตัวมันเดินช้านะครับ ถ้าเป็นฆาตกรเดิน 4.6 น่าจะทันนะเมื่อกี้ เอาแล้ววิ่งออกมาข้างหลัง เรียบร้อย โอเค ไม่มีลูกเองนะครับ น่าจะ GG ละเกมนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูแต้มท้ายเกมกันครับผมว่าจะได้กี่ขีด โอเคได้ขีดเดียวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ